การเป็นอสมในครั้งนี้ถือว่าหนึ่งในเกียรติประวัติของดิฉันเองและครอบครัวดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ การทำงานอสมบนพื้นฐานของอาสาสมัครค่ะ การที่ได้รับรางวัลดีเด่นระดับชาติ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับอสมและคนทำงานทุกคนค่ะ
ก็ความภาคภูมิใจนะคะที่ได้เป็นอสมดีเด่นระดับชาตินะคะ สาขาการจัดการสุขภาพชุมชนและอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนงานทางด้านสุขภาพให้กับคนในในชุมชน และก็ให้คนในชุมชนมีสุขภาพที่ดีนะคะ
ค่ะมีความประทับใจและภาคภูมิใจที่ได้ทำงานส่งเสริมสุขภาพของคนในชุมชน เพื่อให้เขามีสุขภาพดี ได้ดูแลสุขภาพของตนเองอย่างยั่งยืน เอ็น ซี ดี ดีได้ด้วยกลไก อสม
เอ็น ซี ดี ดีได้ด้วยกลไกของอสม
เอ็น ซี ดี ดีได้ด้วยกลไกอสมค่ะ
ชวนกันมานับขาบลดอาหารหวานมันเค็มและอย่าลืมมาออกกำลังกายกันด้วยนะคะ